สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับเนื้อหาส่วนสุดท้ายในส่วนของหัวข้อผลกระทบจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวในโลกดิจิทัลค่ะ
ผลกระทบของการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวในโลกดิจิทัลมีอะไรบ้างคะอาจารย์ อยากทราบมากๆเลยนะคะ จะได้ป้องกันตัว ข้อมูลของเราจะได้ไม่หลุดในโลกดิจิทัลค่ะ
ได้เลยค่ะอาจารย์ งั้นเรามาทราบกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับผลกระทบของการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวในโลกดิจิทัลมีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ การนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย ตัวอย่างก็อย่างเช่น การนำเลขที่บัตรประชาชนไปใช้ในการเปิดบัญชีเพื่อฉ้อโกงผู้อื่น อาจารย์เคยได้ยินคำว่าบัญชีม้าบ้างไหมคะ
ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ ยิ่งในกรณีนี้มีให้เห็นกันทั่วๆไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มีบัญชีผู้ใช้งานโดนหลอกให้เปิดบัญชีธนาคาร เป็นบัญชีม้า เพื่อใช้ในการโอนเงิน หรือทำธุรกรรมต่างๆเป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้ที่เป็นเจ้าของบัญชีจริงไม่ทราบ และอาจส่งผลให้โดนดำเนินคดีได้นะคะ หากเราโดนก็จะต้องรีบแจ้งความหรือปิดบัญชีอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ ไม่เช่นนั้นเราอาจจะกลายเป็นโจรได้เลยค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง การนำคลิปส่วนตัวของเราไปเผยแพร่ในโลกดิจิทัล ซึ่งทำให้เกิดการอับอายหรือเกิดความเสียหายกับเจ้าของคลิปได้ค่ะ อย่างเช่น พวกคลิปหลุดต่างๆนั่นเองค่ะอาจารย์
อ๋อ อันนี้ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะเราไม่มีแน่นอนค่ะอาจารย์
งั้นมาในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ ในหัวข้อที่สอง การโดนโจรกรรมทางการเงินค่ะ ข้อนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ประเทศไทยกำลังประสบปัญหา เนื่องจากมีมิจฉาชีพหลอกโจรกรรมด้านการเงินอย่างแพร่หลาย มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก และมียอดความเสียหายที่สูงมาก บางท่านโดนโจรกรรมด้านการเงินเป็นจำนวนหลายล้าน ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับผู้เสียทรัพย์เป็นอย่างมากค่ะ ตัวอย่างเช่น ใช้บัตรเครดิตในการรูดซื้อสินค้า หรือการถูกหลอกให้โอนเงินจากธนาคารของตนเอง ข้อต่อไปข้อที่สาม มีการนำข้อมูลไปใช้ทางการตลาดต่อ ทำให้เราถูกรบกวนด้วยโฆษณาขายสินค้าและบริการต่างๆ ข้อนี้อาจไม่เกิดความเสียหายมากนัก แต่ก่อให้เกิดความรำคาญใจกับผู้ใช้งานเสียมากกว่าค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ อาจจะแค่ปิดโฆษณา หรือแค่ไม่สนใจลบข้อมูลนั้นๆไป ไม่สร้างความเสียหายมากนักนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ในส่วนของข้อสุดท้าย การถูกปลอมแปลงตัวตน เอาไปแอบอ้างทำเรื่องที่เสียหายหรือผิดกฎหมาย ข้อนี้อันตรายมากค่ะอาจารย์ เคยได้ยินการแฮ็กข้อมูลโซเชียลมีเดียเช่น Facebook หรือ ไลน์ แล้วปลอมแปลงตัวตนเป็นผู้ใช้ ทักไปขอข้อมูลช่วยเหลือหรือโอนเงินบ้างไหมคะ
เคยค่ะอาจารย์ เพื่อนของอาจารย์เองค่ะ ทักมาขอให้ช่วยโอนเงินผ่านทางแชท เฟซบุ๊ก ดีนะคะ ตอนนั้นโทรไปสอบถามก่อน เลยได้ทราบว่าเป็นพวกมิจฉาชีพค่ะ
ประสบการณ์ตรงเลยนะคะอาจารย์ น่ากลัวมากค่ะ ต่อไปนี้เวลาจะโอนเงินให้ใครก็ต้องเช็คข้อมูลอย่างถี่ถ้วนก่อน เพื่อไม่ให้โดนผู้ไม่หวังดีหลอกค่ะ และเราก็เสร็จสิ้นกับหัวข้อผลกระทบจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวในโลกดิจิทัลกันแล้วนะคะ สรุปได้ว่าการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวในโลกดิจิทัล จึงต้องพิจารณาด้วยความระมัดระวัง และปฏิบัติตามนโยบายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันความเสี่ยงและความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะสำหรับในหัวข้อสุดท้ายของบทเรียนนี้ ก็คือการรักษาความเป็นส่วนตัวในโลกยุคดิจิทัลค่ะ ขอเชิญทุกท่านติดตามกันในบทเรียนถัดไปได้เลยค่ะ